การวิเคราะห์จุดเด่นของหนังสือ หนังสือเรียนหมวดวิชาสมรรถนะแกนกลาง กลุ่มวิชามนุษยศาสตร์ รายวิชามนุษยสัมพันธ์ในการทำงานเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบาย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส พุทธศักราช 2563 ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จุดเด่นของหนังสือ 1. มีตัวอย่างแนวทางการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและการทำงาน 2. มีการอธิบายแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ที่หลากหลาย ที่ช่วยให้ผู้เรียนได้เข้าใจพื้นฐานความคิด และจิตใจของมนุษย์ในแง่มุมต่างๆ 3. มีตัวอย่างแนวทางการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและชุมชน ด้วยกระบวนการทางจิตวิทยา ที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเหมาะสม 4. มีการอธิบายแนวทางการพัฒนาตนเองเพื่อความก้าวหน้าในชีวิต และการทำงานที่หลากหลาย เหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบัน 5. มีการอธิบายให้เห็นถึงประโยชน์ของการนำหลักธรรมต่างๆ ทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานที่ชัดเจน การสแกน QR Code 1. สแกน QR Code ด้วยกล้องของ iPhone 2. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน Line 3. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ